จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวคว่ายคาแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่เชราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงมนึ่งทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น